ทำอะไรอะ่ะ
ก็กำลังกินผักของแม่ ผักของแม่ทำไมหวานกรอบอร่อยจัง
ก็พ่อแม่มีเคล็ดลับนะสิ อยากรู้ก็ตามมาดูเร็ว
ขอกินก่อนนะแม่
วางผักลงก่อนนะ สูตรผักกรอบอร่อยก็คือสูตรฮอร์โมนนมสดไปไปดูสิ่งที่ต้องใช้กันก่อน นมสด สองร้อยมิลลิลิตรยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามด้วยนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาล เริ่มทำกันเลย
ของโปรดของหนูทั้งนั้นเลยแม่
ไม่ได้ให้หนูกิน ให้ผักกิน เริ่มแรกก็ให้เราใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในขวดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตามด้วยนมเปรี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายคือนมสดเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งขวดเลยนะคะเพื่อนๆ
กลิ่นหอมดีจังเลยแม่ น่ากินจังเลย
ออกมาก่อนยังไม่เสร็จ แล้วก็ให้เพื่อนๆปิดฝาเขย่าให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมคายฝาเพราะว่าจะมีแก๊สค่ะ วางไว้ในที่ร่มเขย่าขวดทุกวันค่ะ ครบสามวันเราก็สามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนวิธีใช้เทฮอร์โมนนมสดลงไปในช้อนครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ลงไปในน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรเขย่าให้เข้ากันค่ะ แล้วเอาไปพ่นตามใบได้เลยค่ะ หรือจะลดราดก็ได้นะคะ สูตรนี้สามารถใช้อาทิตย์ละครั้ง และเก็บได้นานถึงหนึ่งปีค่ะ เผลอแป๊บเดียวกินผักจะหมดจานละกินเก่ง